อันนี้นะคะเราก็ซื้อไก่เนื้อมาเนาะที่เขาแบบว่าชำแหละมาควักข้างในมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาขดไก่กันขออนุญาตใช้คำว่าขด <laughs> นี่นะคะก็ใช้ส่วนเท้าหรือที่ว่าตีนนะคะยัดเข้าไปในรูตรงนี้ รูตุ๊สของน้องที่เขาเป็นช่องทางการนำข้างในออกมายัดเข้าไปให้ข้อมันพับแน่นๆนะจ๊ะเสร็จแล้ว อันนี้เป็นรอยตั้งแต่ที่ตลาดนะคะเราไม่ได้ทำนะคะเสร็จแล้วเราก็จะขดปีกไก่นะคะอันนี้คือปีกฟรึบขึ้นมาค่ะ จัดท่าให้น้อง ท่านี้นะคะอ่ะดู ขดกลับไปค่ะเฟิบให้น้องหลังจากนั้นก่อนนำไปต้มนะคะเราก็ใช้เชือกอะค่ะ คล้องช่วงปีกของเขาเพื่อที่เวลาต้มแล้วอะเรายกขึ้นมาให้น้ำเลือดในตัวเขาว่าสะเด็ดออกมาง่ายแล้วก็เวลาต้มเงี้ยเราก็ยกอย่างเงี้ยได้ง่ายเห็นไหมเอ่ย ไก่ตัวนี้ประมาณ2 โลเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะแค่นี้เดี๋ยวเราก็เตรียมต้มได้เลยแต่ว่าต้มก็คือตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะจ๊ะไม่ต้องเดือดพล่านก็ได้อันเนี้ยแต่ต้มอะคือได้ยินมาหลายเทคนิคมากแต่ของเราวันนี้ก็คือน้ำแบบว่าร้อนแต่ว่าไม่ได้เดือดปุดๆแล้วเราก็หย่อนลงไปเลย ดูน้ำข้างในน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะเริ่มมีฟองเราจะไม่ได้ใส่ตอนที่แบบเดือดจัดนะจ๊ะอ่ะเราก็มัดแล้วประคองไก่นิดนึง เราค่อยๆหย่อนไปเชือกที่ทำยาวๆไว้นะคะเราก็คล้องไว้อย่างนี้ แล้วเราก็ไปตั้งเวลา30 นาทีอ้อลืมไปก่อนหน้านี้คือเราแอบใส่เกลือไปแล้วนะคะนิดหน่อยประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดเดือดอย่าให้เดือดแบบพล่านนะก็คือเดือดปุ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 ดเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าปุดประมาณไหนนะคะ อันนี้เราต้มไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้นะคะต้ม30 นาทีผ่านไป สังเกตได้ว่ามันก็จะมีฟองเนาะเห็นไหมเอ่ยฟองก็ควรช้อนออกนะคะ อันนี้30 นาทีแล้วเดี๋ยวยกให้ดูเนาะ อันนี้เป็นรอยที่น้องโดนทำมาจากตลาดนะคะไม่ได้ต้มไรนี่ เนี่ยค่ะยกเห็นไหมคะเห็นสีดำๆที่เป็นเลือดออกมาไหมนั่นแหละค่ะมันก็คือเป็นน้ำเลือดที่ค้างอยู่ด้านในเดี๋ยวดูด้านนี้ก่อน เดี๋ยวแอดขออนุญาตกลับด้านนิดนึงเห็นไหมคะเห็นชัดไหมลูก มือสั่นน้องหนักมากเสร็จแล้วเดี๋ยวแอดจะกลับตัวกลับใจปีกอาจจะหลุดนิดนึงเนาะ ไปต้องระวังนะคะเดี๋ยวแอดกลับฝั่งน้องเขาหน่อยวิธีการทดสอบว่าเขาสุกหรือเปล่าอะค่ะในการต้มก็คือให้พลิกกลับไก่มาด้านในเนาะที่เป็นช่องที่ยัดเท้าเขาเข้าไปค่ะแล้วก็ใช้ตะเกียบอะจิ้มลงไประหว่างน่องตรงเนี้ยค่ะถ้าทะลุอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเขาสุกแล้วแต่อย่างนี้ยังมีน้ำแดงๆออกมาอยู่นะคะแต่จริงๆคือด้วยความเป็นไก่เนื้อเขาก็สุกนุ่มดีอยู่แล้วอะค่ะเดี๋ยวเรามาลองฝั่งนี้มั่ง จืดเข้าไปอย่างเงี้ยก็คือถึงข้างในแล้วนะคะ นี่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้ว โอเคอันนี้เราต้มครบเวลาตอนแรกเราต้มครึ่งชั่วโมงใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็กลับไก่แล้วเราก็ต่อเวลาอีก15 นาทีอันนี้ไก่อันนี้ เราก็ยกมา ให้สะเด็ดน้ำ เซ็กซี่เบบี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแขวนให้สะเด็ดน้ำนะจ๊ะ ดูน้ำซุปที่ได้อันนี้ก็เอาไว้ทำแกงจืดทำอะไรได้เนาะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาเชือกมาแขวนตะขอไว้ถ้าเชือกยาวไปเราก็ขมวดปมนิดนึงแล้วก็เอาถาดรองไว้นะคะให้เขา น้ำเขาสะเด็ดพวกมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เขาแห้งด้วย อันนี้ต้มด้วยความที่เป็นไก่เนื้อค่ะ เนื้อเขาจะแบบค่อนข้างมีความนุ่ม ถ้าใครกังวลว่าหนังอ่ะมันก็จะมีรอยแตกใช่ป่ะ แต่ถ้าใครอยากได้สวยๆเลยซื้อพวกไก่บ้านไก่สามสายมาอย่างเงี้ยเนื้อเขาจะมีความเหนียวนุ่มอร่อยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครชอบเนื้อเนื้อกินสบายๆก็ไก่เนื้อ แต่เวลาต้มก็อย่างที่เห็น แต่ถ้าคนต้มเก่งๆตามร้านอะไรเงี้ยอาจจะสวยกว่าเรา แต่ก็คืออันเนี้ยต้มที่บ้านง่ายๆเผื่อใครอยากลองต้มดูแล้วเอาไปทำน้ำแล้วก็ทำข้าวมันไก่ได้ด้วย หรือใครทำข้าวมันไก่กินก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่เนี้ยรอเขาเย็นรอเขาสะเด็ดน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ